การเกิดแก่เจ็บตายในชีวิต ฟ้าลิขิตบุญบันดาลผ่านส่งผล เราเยี่ยมโลกสร้างความดีสีแห่งตน ประเสริฐล้นตามรอยบาทพระศาสดา แล้ววันหนึ่งต้องลาลับดับสังขาร เป็นเท่าฐานธุลีดินสิ้นมังสา เหลือไว้เพียงคุณความดีที่ทำมา ประดับไว้ในโลกานิรันดร ก็กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง ครับแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ นายนภัทร ศิลาอ่อน ซึ่งทางคณะญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรม อยู่ที่ศาลาสอง จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของนายนภัทร ศิลาอ่อนจะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง แต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของผู้วายชน ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะญาติพี่น้องได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนสามชุด แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านที่จะได้ทำการทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง บัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ ท่านในชุดที่หนึ่งครับ จะขอเรียนเชิญคุณวันชัยรุ่งเรืองและครอบครัวรุ่งเรือง ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านพระประหลัดสมบัติสมจิตโต ผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ
ให้กิน
ภาคในชุดที่สองครับ ขอเรียนเชิญคุณกาญจนาศิลาอ่อนและคุณสาโรธพิรุณโปรย สองท่านได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ
คนใจวายเนี่ยน่าจะตัวเลยล่ะใจวาย ไม่น่าใสมันน่าดีอ่ะ ไม่ใช่เป็นใจหรอก แสดงนี่ไงน้ำท่วมปอด ที่สมอง ตีขึ้นเลยที่สมอง
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงท่านสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียนเชิญผู้เป็นประธานในครั้งนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร กระผมจะขอกล่าวประวัติของผู้วายชนตามที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เรียบเรียง นำมาถ่ายทอดให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัติ นายณภัทรศิลาอ่อน นายณภัทรศิลาอ่อนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บิดาชื่อนายโกะ มารดาชื่อชุดาศิลาอ่อน มีพี่น้องรวมกันทั้งหมดสองคนก็คือ นางสาวกาญจนาศิลาอ่อนและนายณภัทรศิลาอ่อนผู้วายชน นายณภัทรศิลาอ่อน จบการศึกษาชั้น มัธยมศึกษาปีที่หกที่โรงเรียนชลบุรีสุขบด สถานะก็คือโสด ประกอบอาชีพรับจ้าง อุปนิสัยนั้นเป็นคนที่ร่าเริงรักเพื่อนรักครอบครัวเป็นคนจริงใจ ทำเพื่อส่วนรวมชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ การจากไปในครั้งนี้ด้วยสาเหตุเส้นเลือดในสมองแตก ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ รวมอายุได้ สี่สิบห้า ปี นายณภัทรศิลาอ่อนได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่ นายณภัทรศิลาอ่อนได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะ เป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของนายณภัทรศิลาอ่อน ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด
ไป
เจ้าเกิดมาเพราะกรรมนำสิ่งสุข ดีชั่วคลุกชีวิตลิขิตฝัน ยืนสู้โลกสู้ชีวิตด้วยชีวัน แล้ววันนั้นต้องลาลับดับชีวี
แนะนำเนี่ย
เรายังคิดถึงอยู่มิรู้หาย
จะบอกงานนี้เอาไว้
แม้รับกายให้สิ้นทุกข์สุขสดสี
การน้องสาว
ขอกุศลนำดวงใจไร้ราคี สิ้นภพนี้สู่สวรรค์นิรันดร์เทิน ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน
วันเนี่ยผมไป
ช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัยในการจากไปของนายนภัทรศิลาอ่อนเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
ของเราอย่างนี้เปล่า ร้อยอย่างร้อยอย่างนั้นอยู่คันนี้ อยู่ทีหรือเปล่า อ๋อมันต้องคันนี้คอยเข้าคันนี้ ได้เงินเดือน จ้างเป็นเดือนหรือเปล่า
ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมชายพวงมาลัย ผู้ช่วยดำเนินงานสมาชิกวุฒิสภา ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับและขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถานนั้นขอให้ท่านขึ้นทางบันไดด้านข้าง วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนแล้วก็เดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะญาติพี่น้องของผู้วายชนได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วยและขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ
โอเคก็ยังมีน้ำใจว่าเออให้เงินให้น้องมา มันก็ใช้จ่ายเยอะก็โอเคให้น้องไป พ่อแม่ นั่นก็ซื้ออะไรติดมือมา นี่หน่อยแล้วนี่มันก็มาเล่นวันนี้เหลือคนเดียวแล้ว เหลือคนเดียวได้แค่นี้ลูกหลาน
ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ
เหลือคนเดียว
แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ได้เลยครับ ทางคณะท่านเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณกับคุณสมชายพวงมาลัยท่านผู้ช่วยดำเนินงานสมาชิกวุฒิสภาที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการทอดผ้าไตรบังสุกุลอุทิศบุญกุศลให้กับผู้วายชน และมาเป็นประธานในการประชุมเพลิงในครั้งนี้ทางคณะท่านเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและก็ขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของนายนภัทร ศิลาอ่อน ก็หากแม้นว่าทางคณะท่านเจ้าภาพญาติพี่น้องทุกคนได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพอาจจะขาดตกบกพร่องสิ่งหนึ่งสิ่งใดลงไปบ้าง ทางคณะญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับวันนี้ทางคณะ ลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้งขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับแล้วก็เมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทร์เรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของนายนภัทร ศิลาอ่อนเข้าสู่เตาเผาศพทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน ก็อย่างไรแล้วทางคณะญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน
เราว่าเอามาดูหน่อย เราอยู่ใกล้
ครับวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันที่สองของวัดอุดมรังสีก็ที่วัดก็มีการฌาปนกิจด้วยกันสองศพ ส่วนศพนี้ก็เป็นศพแรกนะครับเดี๋ยวก็จะมีอีกศพหนึ่งอยู่ศาลาหก ก็ในช่วง ห้าโมงเย็นนะครับก็ต้องเป็นพิธีกรให้เขาเหมือนเดิมเพราะว่าเขาไม่มีพิธีกรมา เออก็วันนี้อาจจะมี เอ่อเสียงเข้าหูนิดหน่อยบางเพราะบางทีเขามายืนคุยกันอยู่ข้างๆผมเนี่ย แล้วเขา ก็อย่างว่านะครับ เราก็ไปว่าเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้มันสถานที่ของเขาจัดงานเขามาเป็นเจ้าภาพ ก็ เราก็ต้องต้องทำสมาธิเราเองนะครับก็บางทีบางครั้งก็กลัวเหมือนกันกลัวจะหลุดเลยก็ต้องเอามืออุดหูไว้ก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับเสร็จสิ้นแล้วก็จะได้ขึ้นไปทำการส่งร่าง นะครับทำพิธีส่งร่างครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ
เรื่องว่า เหมือนวางไม่ดีอ่ะ